ตอนที่ 18 เราจะไปแบบรวดเร็ว ซึ่งเจ้าพระเอกนั้นมันก็นั่งคิดว่ามันดีแล้วเหรอที่ไม่เลือกใครคนหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกนี้มันก็เหมือนกับพ่อกับแม่ตัวเอง ในตอนอายุ 18 พวกเขานั้นทิ้งครอบครัวของตัวเองแล้วมาอยู่ด้วยกัน แถมพวกเขานั้นยังเลือกไอ้เจ้าพระเอกด้วย ถ้าพวกเขาทำแท้งเนี่ยก็ไม่ได้เกิดมาแล้ว แต่แล้วความรักนั้นก็ได้หายไป เพราะว่าต้องมาอยู่กับคุณป้า ซึ่งเมื่อวานนี้คุณป้าก็บอกว่าให้ไปเอาโน้ตบุ๊กที่บ้านเก่าของไอ้เจ้าพระเอกให้หน่อย ซึ่งมันก็ไม่อยากไปเพราะพรุ่งนี้มีเรียน แต่คุณป้าก็ไม่สนแล้วโดดเรียนเลยไปเลย ตัดมายังบ้านเก่าไอ้เจ้าพระเอก ในตอนนี้ก็ปัจจุบันแล้ว มันก็คิดมาตลอดว่าอยากเป็นประโยชน์กับใครคนหนึ่งแต่ว่ามันก็เลือกปฏิเสธทั้งสองคนไปแล้ว แล้วนี่ก็คือบ้านเก่าของไอ้เจ้าพระเอก มันก็มองดูสักพัก มองดูแล้วเนี่ยก็มีใครบางคนเปิดประตูออกมา ซึ่งก็เป็นแม่สาวสุดสวยไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรแจ่มเลย โอ้สวยโคตรสวยเลย แล้วเธอนั้นก็เดินจากไปแบบไม่เห็นไอ้เจ้าพระเอกด้วย เธอมองไม่เห็น ตัดมาในบ้านเจ้าพระเอกมันก็มาตามหาโน้ตบุ๊ก แต่แล้วมันก็หาไม่เจอจนต้องมานั่งพัก พอลองคิดดูแล้วเนี่ยคุณพ่อนั้นมักจะถ่ายรูปซัตสึกิกับไอ้เจ้าพระเอกบ่อยๆ แล้วก็ทำเป็นอัลบั้มออกมาให้ โน้ตบุ๊กเนี่ยก็มีความทรงจำของไอ้เจ้าพระเอกมากมาย ซัตสึกิเนี่ยก็อยากได้เลยนะ อยากได้มาก แต่ระหว่างนั้นน้องสาวก็วิ่งเข้ามาไอ้เหี้ยโดดเหยียบโน้ตบุ๊กเลย โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าน้องสาวนั้นจะหวงไอ้เจ้าเอกมากโคตรหวงเลย มันก็นึกนึกไปนึกมาแล้วเนี่ยอ๋อในมือของแม่สาวคนนั้น น่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก หลังจากนั้นมันก็สับตีนแตกวิ่งยาวเลย เราต้องวิ่งทันแน่ๆวิ่งผ่าสายฝนไปเลย ซึ่งก็ได้เจอกับเธอจริง ๆ เธอก็มาพักฝน เจ้าเอกมันก็เข้ามาใกล้ๆ แล้วก็มองดูหน้าเธอสักพัก แบบว่าไอ้เหี้ยสวย โอ้ ซึ่งมันก็เป็นโน้ตบุ๊กจริงๆ หลังจากนั้นมันก็เอาผ้า <laughs> มันเอาเสื้อของมันนั้นคลุมให้เธอ ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ผมให้นะ แต่เธอนั้นก็ไม่ตกใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าดูหน้าไอ้เจ้าพระเอกแล้วเนี่ยโคตรเหมือนพ่อเลย เขาก็บอกว่าเขานั้นเป็นคนรู้จักของพ่อไอ้เจ้าพระเอกนั่นแหละ ซึ่งมันเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีความรู้สึกแบบนั้นว่าไม่ใช่ญาติ หลังจากนั้นแม่สาวคนนี้ก็ชวนไอ้เจ้าพระเอกนั้นขึ้นแท็กซี่ไปด้วยกันไหม พอขึ้นมาบนรถแล้วเนี่ยมันก็ถามเลย คุณคือใครเหรอ แล้วเธอก็บอกว่าเธอนั้นมีชื่อว่าลิกะ เธอนั้นเป็นนักศึกษาแล้วก็ทำงานที่บาร์ด้วย ซึ่งนามสกุลเนี่ยมันก็จะเหมือนกับนามสกุลเจ้าของบ้านที่ย้ายมาอยู่ใหม่ของบ้านไอ้เจ้าพระเอก เธอก็บอกว่าเธอนั้นเป็นหลานสาวของเจ้าของบ้าน ปกติแล้วเนี่ย เธอก็จะอยู่คนเดียว โอ้ยเฮ้ย <laughs> เธออยู่คนเดียว แต่มันก็ไม่ได้ถามอะไรก็คุยกันเรื่อยเปื่อยแบบนั้นแหละไอ้เหี้ยก็เสียเวลาชิบหายเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยพาขึ้นห้องเลยเหรอ <laughs> พาขึ้นห้องเลย ในระหว่างที่มันกำลังจะจับเอาโน้ตบุ๊กเนี่ย เธอก็เข้ามาทักก่อน แล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งดื่มชาด้วยกัน หลังจากนั้นเธอก็บอกว่าดูภายนอกเนี่ยนายเรียบร้อยนะ แต่ก็เหมือนว่าจะเจ้าชู้นิดๆ <laughs> มันก็บอกว่าผมไม่ได้ มาทำอะไรแปลกๆหรอกนะ แล้วเธอก็หัวเราะออกมาเพราะว่าเธอนั้นแกล้งมัน แกล้งเหี้ยหำตั้งเลยกู เธออย่าแกล้งแรงแบบนี้สิหลังจากนั้นเพื่อเป็นการขอโทษเธอก็จะหยิบโน้ตบุ๊กมาให้ซึ่งมันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก เชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กกันเหรอหลังจากนั้นทั้งสองก็ขอโทษกันเสียงก็อาจจะก้องหน่อยนะเพราะว่าผมตอนนี้อยู่ในสถานที่ใหม่แล้วเธอก็ถามว่านี่นายรู้จักผู้หญิงเมื่อเช้านี้ไหมลักษณะของเธอนั้นก็จะเป็นผู้ใหญ่มาถามหาโน้ตบุ๊กเหมือนกันน่าจะอยู่ม.ปลายซึ่งเธอก็มีชื่อว่าทาจิบานะแบบว่าใครที่เคยอยู่บ้านหลังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะติดต่อไปหมดเพื่อมาเก็บข้าวของเก่ามันก็สับสนนะทำไมล่ะทำไมเธอถึงอยากได้โน้ตบุ๊กล่ะแต่คุณลิกาเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่ได้หรอกนะเธอไม่ได้โน้ตบุ๊กไปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแต่ว่าสิ่งที่เธออยากได้ก็คือสิ่งที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนั้นนั่นก็เป็นรูปถ่ายไอ้เจ้าพระเอกมันก็ยังงงอีกเหมือนเดิมทำไมเธอถึงอยากได้รูปถ่ายล่ะทำไมกันล่ะหลังจากนั้นแม่สาวลิกาก็เอามือไปจิ้มหน้ามันแล้วก็บอกว่านี่นายคิดเยอะเกินไปแล้วหลังจากนั้นเธอก็พาเจ้าพระเอกมาที่ทำงานของเธอ บาร์แห่งนี้เฮียโคตรเด็ดเลย เธอเด็ดจริงๆ โอ้คนนี้ก็แจ่มทำค็อกเทลซะด้วย แม่คนนี้ โอ้ยเย้ย โคตรเด็ดเลย วาตาริเนี่ยก็โดนลุมแล้วมึงแห้งแน่พระเอกมึงแห้งแน่ซึ่งคุณลิกาเนี่ยก็จะเลี้ยงเองเลี้ยงมันในวันนี้แหละซึ่งมันก็เล่าเหตุการณ์ของมันทั้งหมดให้เธอฟังหมดแล้วว่าเรื่องที่มันไม่เอาใครสักคนแล้วมันก็ระบายออกมาว่าถ้าเกิดว่าผมชอบคนใดคนหนึ่งเนี่ยแล้วผมจะเลือกคนหนึ่งมันก็ไม่ได้เพราะว่าผมนั้นรักทั้งสองคนจะให้ทนนั่งหัวเราะอยู่กับคนหนึ่งและอีกคนกำลังเจ็บปวดได้ยังไงแล้วผมชอบทั้งสองคนมันต้องแบบนั้นสิพ่อหนุ่มแต่คุณลิกะก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะนายนะแค่กลัวที่จะเลือกต่างหากไม่ได้กลัวว่าคนอื่นเสียใจหรอกลึกๆในใจของนายแล้วเนี่ยนายเลือกไปแล้วแต่มันก็ยังยืนยันว่ามันนั้นรักทั้งสองรักทั้งคู่รักเท่ากันแล้วเธอก็กะว่าจะลองเดาว่าไอ้เจ้าเอกนั้นรักใครกันแน่แต่ก็ไม่ได้เดาเธอนั้นดันโดนเรียกแล้วก็จากไปในระหว่างนั้นคุณป้าก็โทรมาเลยนี่นายอยู่ไหนเนี่ยมันก็บอกว่าอยู่ข้างนอกแล้วโน้ตบุ๊กเนี่ยก็หาไม่เจอด้วยแต่คุณป้าก็บอกว่าช่างมันเถอะตราบใดที่สิ่งที่อยู่ในนั้นไม่รั่วไหลออกไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรซึ่งมันเนี่ยก็ยังงงนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรวะแต่ยังไงก็ต้องกลับอยู่ดีส่วนแม่สาวลิกาในตอนนี้ก็เมาไปแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับสิอย่าเพิ่งกลับทีนี้เนี่ย <laughs> โอ้ มันเนี่ยก็พยายามบอกให้เธอออกไปแต่เธอก็ไม่ออกหลังจากนั้นมันก็บอกลาเธอว่าจะกลับแล้วแต่ว่า เธอก็รู้ด้วยว่าคุณป้านั้นบอกให้กลับ แล้วเธอก็ยังเล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อของไอ้เจ้าพระเอกนั้นเคยไปปรึกษาเรื่องความรักกับเธอด้วย ตัดไปยังช่วงเด็ก ซึ่งเด็กคนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นลิกะ หรือว่าคุณป้าว่าไอ้เหี้ยกูสับสนไปหมดแล้ว แต่ก็ฟังไป เธอก็มาปรึกษาว่ามีคนมาสารภาพรักกับเธอ พร้อมกัน2คน เธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไอ้เจ้าพระเอกมันก็ <laughs> เหมือนกับเรื่องของผมเลย แล้วพ่อของไอ้เจ้าพระเอกก็ให้คำปรึกษาว่าทำตามความรู้สึกของตัวเองซะ ไม่ว่าจะเลือกใครทุกอย่างก็จะออกมาดีอย่างแน่นอน และสุดท้ายคุณลิกาเนี่ยก็เลิกกับคนที่คบแล้วก็ไปคบกับอีกคนหนึ่งแล้วก็ย้อนอดีตไปอีก เธอก็ถามว่าทำอะไรอยู่หรอ พอไอ้เจ้าพระเอกนั้นเขาก็คุยกับน้องสาวแล้วนะ ก็คือเขียนเมลหาน้องสาวทุกวันก็คือคุณป้านั่นแหละ มันก็ตกใจ <laughs> เอานึกว่าตัดขาดกันแล้วไม่ใช่เหรอ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็แอบติดต่อกันแบบลับๆ และนี่ก็คือรูปสมัยเด็กเหมือนไอ้เจ้าพระเอกกับน้องสาวเลยเว้ย โอ้กูซุ่มซ่ามหัวใจจริงเลย แล้วเธอก็ให้กำลังใจกับไอ้เจ้าเอกอีกครั้ง ให้ทำตามความรู้สึกของตัวเองซะ ไม่ว่าจะเลือกใครผลลัพธ์ก็ออกมาดีอย่างแน่นอน ตัดมายังบ้านไอ้เจ้าเอกซึ่งไอ้เจ้าเอกมันก็กลับบ้านมาแล้ว คุณป้าก็ขอโทษเลยที่บอกให้ไปเสียเวลาเปล่าแบบนั้น แต่มันก็บอกว่าไม่เป็นไร ผมจัดการความรู้สึกตัวเองได้แล้ว แล้วก็โน้ตบุ๊กเนี่ย ตอนนั้นซูซูกระโดดถีบแล้วมันก็พังไปแล้ว แล้วก็เลยเอาไปทิ้ง ผมเพิ่งนึกได้ แล้วมึงดูหน้าคุณป้าแล้วฟังเสียงนะ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องกังวลหรอกนะ ว่าจะมีใครเห็นเมลหรอกนะครับ มึงจะพูดออกมาทำแพ้อะไรวะเนี่ยไอ้เจ้าเบกก็ไม่สนแล้วเชี่ยไอ้จิบหายแล้วกู แล้วมันก็เข้ามาในห้อง มันก็คิดกับตัวเอง ถ้างั้นเราก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งซะแล้วณวันถัดมาไอ้เจ้าแว่นเนี่ยมันก็มาบ้านคุณซัตสึกิ แล้วไลน์ไปเธอก็ไม่ตอบ เนื้อหามันแน่นชิบหายอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยข้ามไม่ได้เลย ในตอนนั้นเนี่ยที่ฮาจิบานะบอกมันว่าเธอนั้นต้องการอะไร เธอก็บอกว่าเธอต้องการความทรงจำความทรงจำที่มีความสุขที่ยังคงอยู่ แต่ภาพก็ตัดมายังปัจจุบัน เธอก็บอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง ก็คือหาความทรงจำไม่เจอ เธอเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้เลยฉันไม่ขออะไรมากไปกว่านี้แล้วล่ะ ขอแค่นี้ก็พอแล้ว และไอ้เจ้าแว่นมันก็บอกว่านี่ถ้ามันจะแย่ขนาดนั้นมาคบกับฉันแทนได้ไหม แต่เธอก็ปฏิเสธไป ความรู้สึกของทั้งสองเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเพื่อนกัน แล้วไอ้เจ้าแว่นมันก็บอกว่าฉันตัดสินใจได้แล้ว ฉันจะอยู่ข้างฮาจิบานะเองนะซัตสึกิ แล้วเธอก็บอกว่างั้นขอรบกวนอะไรบางอย่างก็แล้วกันช่วยหยุดไอ้เจ้านาโอะมาให้เจอฉันได้ไหม ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่อยากเจอไอ้เจ้าพระเอกอีกแล้ว หลังจากนั้นไอ้เจ้าพระเอกก็มาตามซัตสึกิ แต่ก็มาเจอกับไอ้เจ้าแว่น ไอ้เจ้าแว่นก็บอกว่าซัตสึกิเนี่ยย้ายแล้ว แล้วมันก็ยังบอกอีกว่าย้ายได้สัปดาห์หนึ่งแล้ว มันก็ <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ยทำไมเธอถึงไม่บอกฉันล่ะ แล้วไอ้เจ้าพระเอกมันก็สงสัย แล้วนายเนี่ยเรียกซัตสึกิว่าซัตสึกิตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วมันก็บอกว่าฉันกับซัตสึกิน่ะคบกันแล้ว มันเอาไปสองเลย แล้วไอ้เจ้าแว่นมันก็เดินจากไป โอ้เจ้าพระเอกเนี่ยก็เปิดประตูเข้ามาเลยโล่งโจ้งไม่มีใครไม่ว่าห้องไหนก็ไม่มี แล้วก็ตัดมายังคุณลิกะในตอนนั้นที่บอกกับมันว่าเดี๋ยวฉันจะถามนายนะ มันเป็นหลักจิตวิทยา ถ้าเรือล่มอยู่กลางทะเลเนี่ยนายจะช่วยใครระหว่างซัตสึกิกับแม่สาวผมสั้น แล้วก็มีเงื่อนไขอยู่หนึ่งอย่าง น้ำหนักต้องไม่เกิน 55 กิโลต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น ก็คือสามารถช่วยผู้หญิงคนเดียวให้รอดไปได้ ส่วนมันก็ต้องจมน้ำกับอีกผู้หญิงคนหนึ่งไอ้เหี้ยคำถามที่โคตรแรง <laughs> กูยังไม่รู้เลย ซึ่งมันเนี่ยก็เลือกยากมากจะปล่อยให้ทั้งคู่ตายกันเหรอ มันก็ <laughs> นึกถึงหน้าแม่สาวผมสั้นทันทีเลยโอ้เธอน่ารัก แล้วคุณลิกะก็รู้ว่ามันนั้นเลือกคุณซัตสึกิ <laughs> ถึงจะไม่ได้ซอกกันแบบเต็มๆแต่นายก็เลือกไปแล้ว ตัดมายังปัจจุบันมันก็คุกเข่าทันทีเลยฉันเนี่ยมันโคตรเห็นแก่ตัวเลยทำไมถึงไม่รู้สึกตัวเลยสักนิดว่าเรานั้นพึ่งพาซัตสึกิมากมายขนาดไหน ถ้าได้เจอเนี่ยก็กะว่าจะขอโทษและแล้ว3 เดือนถัดมาไอ้เจ้าพระเอกเนี่ยมันก็ออกมาเดทกับรุ่นน้องรุ่นน้องเนี่ยก็พามันไปถ่ายรูปทันทีเลย เราไปถ่ายรูปกันเถอะ แล้วก็ได้รูปมาจริงๆ แน่นอนว่ารูปมันก็ต้องน่ารักอยู่แล้วเธอก็กะว่าจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำมันก็นึกเลยทำไมล่ะซัตสึกิถึงต้องพยายามหารูปก่อนที่จะย้ายออกไป ซึ่งซัตสึกิเนี่ยก็ไปอยู่ที่เรียวกังแล้ว มันเคยคิดว่าจะโทรไปหาเธอหลายครั้ง แต่ก็ไม่โทรสักที ตัดมายังห้องเรียน ซึ่งไอ้เจ้าพระเอกมันก็อยู่ด้วยตัวคนเดียวอีกแล้วในระหว่างนั้นคุณลิกะก็โทรมา แล้วมันก็ออกมารับสายอยู่ข้างนอก เธอก็บอกว่าเธอนั้นอยู่บ้านคุณยายพอดีไปเจอแฟลชไดรฟ์ที่มีรูปอยู่ แล้วเธอก็บอกว่าเธอนั้นจะส่งไปให้เจ้าพระเอก หลังจากนั้นมันก็ขอคุณป้า ขอยืมโน้ตบุ๊กกับเครื่องปริ้นซึ่งมันก็ปริ้นออกมาแล้วนี่ไงรูป <laughs> เชี่ยตอนนี้โคตรอบอุ่นเลยว่ะนี่คือภาพที่ซัตสึกินั้นกำลังตามหาอยู่กูบอกเลยซัตสึกิเนี่ยตัวเต็งเลย <laughs> ทีนี้เนี่ยมันก็กล้าแล้วที่จะกดโทรหาเธออ้าวเอาเลยพอโทรไปแล้วเนี่ยก็มีคนรับสายจริงๆ แต่ก็เป็นคุณพนักงานต้อนรับมันเนี่ยก็ถามถึงซัตสึกิเลยซัตสึกิไม่ได้กลับบ้านเหรอซึ่งซัตสึกิก็ไม่ได้กลับบ้านนะตัดมายังซัตสึกิอ้าว ผ่านไป3 เดือนไอ้เหี้ยเด็ดกว่าเดิม ต้องได้ปิดไว้นะทุกคนผมต้องปิดไว้ ซึ่งซัตสึกิเนี่ยดูเหมือนว่าจะมาเรียนที่โรงเรียนใหม่ แล้วนี่คือชุดนักเรียนใหม่ของเธอ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ว่าจะแต่งยังไงเธอก็ยังแจ๋บแล้วก็ตัดจบไปแล้วตอนที่ 18